ได้สิศูนย์
ละแม่น ว่า ด้านางทั้งใจไอคือโลกาฟ้าเทียมทั้งใจไอคือโลกาฟ้าเทียมประเทียมธรณีตั้งยังยังสุนทรสายลมอน
เปิดติดไหม แบตหมดแล้วแล้วว่ายังไง แบตหมด ขึ้นซาบอยู่
นะ ฮือฮือฮือ
ติดแล้ว
สวัสดีค่ะ
อืม เนาะจุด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  ไปไปไป กำลังบอกกำลังใส่สมาธิอยู่
อ้าวแล้วเหลือปอกหมดเขาอีกเหรอ
อย่าไป แน่จริงก็หายตัวมาหาไอ้ดิ แต่คนดีนั่นนะคนเนี้ย หายตัวมาดิ
แพมเต้นโอนหาบาทโอเคนะแป๊บนึง เอาเพลงยัง โอนหาบาทนะ
เอาเอาคนนี้ก็ได้นี่นี่
อุ้ยหาบาทเจ้า
โอ้ยโอ้ย
ท่าเต้น
เออ
โอโอแมง
โอนมาหาบาท เดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้ น่ารักทั้งคู่เลยนะครับขอบคุณค่ะ
ไม่ดี
โอ้ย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  เต้นผสมเงินเว้ย <laughs> สาว
หายตัวได้นะหายตัวมาหาจากคนเด้
อยู่จังหวัดไหนครับอยู่อุบลค่ะ
ไม่
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
อย่ามาหายตัวเถอะแบบ
หลอกปักหมดละ
ขี่รถมาหาก็ได้แบบนั่นบ่ ยันเขาเลื่อนไป
เฮลโลน้ำฟ้า
ศพเหรอ
บุรีรัมย์ไปอุบลบ่เกินใจ <laughs> มาที่ละ
โอ้ผีดูดเลือดนะ
ใครคือน้ำฟ้า
โอ้ คล้ายๆกับพวกกัน แวมไพร์น่ะเหรอ
พี่ขอใส่เสื้อสีดำน่ารักมากเลยครับขอบคุณค่ะ
อ๋อ
เจอกู
แต่ว่ากระเต็นก็ตีนิดหน่อย
ริม
ว่าสิ
ใครคือริม
เปงเติมเงินบ่ได้อุ้ยแบบแรก
ริมฝีปาก
สวยทั้งสองคนเลยขอบคุณค่ะ
ศพ ศพเท่านั้นต้นบอก ศพอย่างนั้นเหรอ
เอาค่ะคิมโทรมาหาขออ๋อจากละ
อืม ศพนั่นเหรอหายตัวได้นะ
คนอำเภอใด
ผีกองก้อยวะ
โค้งเจียมค่ะ
ผีกินนะบ่อัน ก๊อกต้อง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 แล้วมันอันโดดกระย่องกระย่องกระย่องนะบ่
ของเจียมรับจบ
อ๋อ
เอาถูกหยุด
เขาเมื่อกี้มันเขาอัน
อ๋อ
อ๋อ
ใจทางหูแน่
เราพากันนั่งอยู่
ผู้เจ้า อีหยังก่อหายใจทางหู เล่นได้ไหมไม่รู้ค่ะ ทำไรนั่งเล่นค่ะ ห่วยเฮาวาลินนี่ <laughs> มาที่หลังอุบลบ่เกินใจ
อ๋อ
โค้งเจียมแหม
ได้ยินแต่คนสา
พี่มนว่าแม่นสงครามโลกแม่นเมื่อคืนว่าจะไปอยู่
สิ กูแล้ว
เดี๋ยวแอดไปโอเค
ระวังได้
<laughs> ได้อุบลได้เปล่า
ไทยแม่นว่าอายพลาน้อย
อะไรอะ ลาบูบูคู่แฝดมาแล้ว
ได้เคียงคู่หวังทางบุญเพิ่นสิอยู่
<laughs> มาตะ แบตหมด โอเคค่ะเบ
สิอยู่
ย
คอยสู้หอดหัวใจนาง
คนโขงเจียมเหรอใช่ค่ะ โขงเจียม
แม่นบ่สั่งโนทางอายเปิดใจแน่ เป็นบ่แพ้แนวใด
ตีกันวะ
หักมา
ไปไปไปกินขนมกัน เอาเลยค่ะ อ๋อ แสดงว่ามันส่งกล่อง
อ๋อเขาตีกันเป็นเป็นทีมเลยวะ
แม่นบ่
อ๋อนัดกันไปนะ
เดี๋ยวไปหาอยู่เฮือนมาทีละคันจากเฮือน
เออ แสดงว่าเขาเล่นกันจั่งซี้เนาะแบบนี้เนาะ
มาบอกเฉย ใครบอกอ่ะ
อ๋อ ตีเป็นจังหวัดเลยบ่
อะไรอ่ะ ใครวะ
หรือว่าเป็นจังหวัดอำเภออำเภอซะเนาะ
โอ้ย
บอกตัวเว้า
นัดกันไปตีกันนะอืม
ไปไหลเรือไฟไหมครับปีนี้ไปอยู่ค่ะ
สงครามโลกแล้วฮ้องอ้า อ้าอยู่ซี้แหละ
แต่ว่าไม่เห็นเรือไฟนะ นั่งอยู่แต่สะพาน อยู่ไกลๆกันเอง อยู่ไหนอ่ะ
บ่ปานว่าไปตีบัลเลต์เลย
บอโพสสิไปหาอยู่เฮือน บุญทลีก อ๋อ
<laughs> กีฬาลง
ไกลๆนะ
อ๋อ
อ๋อ
ไปหาผู้บ่าวผู้บ่าวนั่งอยู่เทิงหน้า
เอาวะมาใส่กล้องสิมาหาอยู่
เออก็สินัดไปผู้ชายก็จักสี่ห้าคนจั่งซี้นะผู้สาวก็สิไปจักสองคนสามคนจั่งซี้นะเนาะ
สวยจังขอบคุณค่ะ
ว่าสงครามโลกก็
เคบออะไรเคบอ
นั่นแหล้ว
มีบาร์แล้วกับบ่บอก <laughs> แอดมาเป็นหมู่กันก็ได
ซื้อน้ำโค้ก้น้ำส้มไปกินจั่งซี้นะเนาะบ่มีหยังดอก
อุ้ยขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ
อืม จุดกะโพกกะเพก ตุ้มตุ้มตำตำ
ซีเรียสนิดหน่อย
น่าฮักแต่แต่ละ <laughs> กดไปไหม โทรศัพท์หมุนได้เลยอ่ะ
บ่ได้กินนำ <laughs> ก็เลยก็เลยเป็นซี้แหละ
ซุมที่จะซื้อใหม่แล้วล่ะนะ
อืม
อืม
เหงาอยู่ครับ
อ้าวแบบค่ะ ใครอ่ะ แป๊บนึง อุ้ยว่าสิลองแอดไป เอ้าทำไมมันขึ้นแนวนี้อ่ะ
อืม